สวัสดีค่ะ พี่ๆกลุ่มคนรักปลาทะเลทุกท่านนะคะ ก็วันนี้นะคะมาอัปเดตตู้ของแอร์นะคะ <laughs> ว่าตอนนี้เนี่ยอัปเดตไปถึงไหนแล้วเนาะก็หลังจากนะคะที่มีหลายๆท่านแนะนำมานะคะว่าไฟไม่พอหรือเปล่าหรือ อะไรไม่พอหรือเปล่าแอร์ก็พยายามนะคะที่จะปรับปรุงนะคะแล้วก็แก้ไขเนาะก็ นี่ค่ะตอนนี้เปลี่ยนไฟแล้วนะคะก็คือไม่ได้ใช้ไฟที่มากับตู้แล้วเนาะตอนนี้เปลี่ยนเป็นไฟตัวนี้นะคะ นี่ค่ะ น่าจะอ่านว่านูบไซหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ K7 V3 ก็คือเป็นตัวใหม่ล่าสุดนะคะที่ ออกมาปี 2021 นี้นะคะก็เท่าที่อ่านในรีวิวนะคะก็คือ คนไทยคือไม่มีรีวิวเลยค่ะแอร์ก็เลยไม่แน่ใจว่ามีใครใช้ไหมเนาะแต่อันนี้ก็คือแอร์ดูรีวิวต่างชาติมานะคะแล้วก็เป็นตัวที่น่าสนใจมากๆเนาะมีกำลังไฟ 140 วัตต์นะคะจากตัวเดิมนะคะตัวV2 เนี่ยจะมีอยู่ 95 วัตต์เนาะแต่ตัวนี้เขาก็อัปเกรดมาเป็น 140 วัตต์นะคะก็ ค่อนข้างที่จะน่าจะโอเคแหละเนาะเพราะหลายๆท่านก็บอกว่าไฟแอร์ไม่พอนะคะ 140 วัตต์น่าจะพอแล้วมั้งใช่ไหมพอหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ว่าอันนี้ก็คือวันแรกที่ใช้นะคะเมื่อคืนได้รับสินค้าตอนกลางคืนเลยเนาะพอรับมาเนี่ยไฟมันก็ดับไปแล้วนะคะเพราะเขาอะ ตั้งเปิดปิดให้แอร์แล้วนะคะแอร์ก็ โอเคมากๆเลยที่เจ้าของร้านนะคะเขาก็บริการตั้งโปรแกรมอัตโนมัติให้เนาะก็เลยวันนี้เลยเพิ่งมาเห็นนะคะก็คือเป็นอย่างนี้ตอนนี้เวลาเที่ยงนะคะเวลาเที่ยงไฟเป็นแบบนี้ ก็สีสวยมาก คือเมื่อคืนนี้นะคะนอนดึกวันนี้เลยตื่นสายนะคะตื่นมาแบบ เกือบเที่ยงนะคะลงมาจากบ้านตกใจอุ๊ยทำไม ตู้มันสวยอย่างนี้นะคะก็คือไฟแบบ ละเลื่อมากทุกคน <laughs> มันแปลกตาจากทุกวันมากๆนะคะ มันสวยผิดหูผิดตามากๆเลยเนาะก็ อันนี้เป็นการอัปเดตไฟเนาะแล้วเดี๋ยวต่อไปอัปเดตน้องๆบ้างนะคะน้องๆก็ยังอยู่ดีนะคะอยากจะบอกว่าขอบพระคุณมากๆน้องบิ๊กนะคะที่ แนะนำวิธีรักษาน้องๆให้นะคะก็คือ ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยหลายคนก็คงจำได้ว่าน้องๆเหมือนมีปัญหานะคะก็คือเป็นโรคจุดขาวเนาะก็คือเจ้าบลูแทงนะคะ <laughs> แล้วก็เจ้าการ์ตูนตัวใหญ่เนี่ยเหมือนกับเป็นซึมๆเหมือนเป็นเมือกขุ่นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะก็เลยจับทั้งหมดนะคะทั้งหมดเลยออกมาแช่ฟอร์มาลีนนะคะ ตามที่น้องบิ๊กเขาแนะนำเนาะก็แช่ฟอร์มาลีนนะของแอร์เป็นปลาตัวเล็กเนาะก็แช่อยู่ที่10ลิตรนะคะ น้ำ10ลิตรต่อฟอร์มาลีน 0.5 เนาะแต่คราวนี้เจ้าของร้านที่ขายฟอร์มาลีนให้แอร์นะเขาบอกว่า 0.35 นะครับ อะไรอย่างเงี้ย แอร์ก็เลยเอ๊ะเอายังไงดี แล้วด้วยการที่เราเป็นปลาตัวเล็กเนาะ แอร์ก็เลยอ่ะถ้างั้นเจอกันครึ่งๆ ก็เลยใส่ฟอร์มาลีนไป 0.4 ml นะคะ ก็แช่คืนเดียว แค่คืนเดียวค่ะ แล้วน้องเขาก็ ปกติเลยอะ <laughs> จริงๆอะ น้องบิ๊กเขาแนะนำให้แช่ 7 วันนะคะ ให้เขาแช่อยู่งั้น 7 วันเนาะ แต่ด้วยความที่ เราเป็นอีแม่ใช่ไหม อีแม่ก็จะแบบสงสารลูกๆอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ใจอ่อนนะ เห็นเขาแบบ อุ้ยทำไม น่าสงสารจัง ก็เลยแช่แค่คืนเดียวค่ะทุกคน คืนเดียวแล้วก็ย้ายน้องออกมาตู้หลักเหมือนเดิม แล้วปรากฏว่าเขาดีขึ้นมากๆ เขาร่าเริงมากและกินเก่งกินดุกินโหดมากๆนะคะ และก็จากตัวเนี้ย เป็นน้องการ์ตูนที่แบบว่า ว่ายเอื่อยๆเมื่อยๆใช่ไหมแต่ทุกวันนี้คือโหดมาก น้องเขาแบบ ว่ายสำรวจทั่วตู้แล้วนะคะ จิตวิญญาณการ์ตูนกลับมาแล้วเนาะแล้วก็ไปแย่งแอนตัวนี้ กลับมาเป็นของตัวเองเรียบร้อยนะคะ แต่เขาก็ยังใจดีนะ ก็ยัง อนุญาตให้ไอ้ตัวเล็กเนี่ยอยู่ด้วยนะคะ ก็ถือว่าโอเคมากๆนะ และ นอกนั้นปกตินะคะ ส่วนเจ้าบลูแทง หาไม่เจอแล้วอยู่ตรงไหนนะคะ สีกลืนกับไฟมาก <laughs> เจ้าบลูแทงก็ เขาก็ดูปกติของเขานะคะ ก็คือลายจุดสีขาวๆนะคะที่เขาเคยเป็นเนี่ยก็หายไปแล้วภายในคืนเดียว ก็คือแช่ฟอร์มาลีนคืนเดียวเท่านั้นจุดหายเลย นะคะ แอร์ก็เลยโอเค ตัดสินใจเอาละสงสารลูกๆนะคะ ก็เลยเอาเขามาไว้ตู้หลักนะคะ อันนี้ ก็ต้องขอโทษน้องบิ๊กด้วยนะคะ ที่ไม่ได้ทำตามครบ 7 วันนะคะ เนื่องจากใจแข็งไม่พอนะคะ แต่เอาเข้ามาเขาก็ปกตินะคะ เขาก็ว่าแหวกว่ายหากินตามภาษาของเขาเนาะ ส่วนเจ้าตัวที่ไม่สนใจอะไรเลยก็อมไข่ตาแดง นางก็อยู่ของนางอย่างเงี้ยค่ะ นางก็ลอยไปลอยมา ก็ปกติเหมือนกันนะคะ ไม่มีพฤติกรรมแปลกๆอะไรนะคะ อันนี้แอร์เพิ่งให้ไรแดงไปนะคะ แอร์หาซื้อไรแดงสดไม่ได้เนาะ ก็เลยซื้อเป็นแบบแช่แข็งมาแบบนี้นะคะ ส่วนก้นตู้นะคะ ไปได้แฮมเมอร์มาค่ะ นี่ ก็คือ น้องเขาก็เหมือนจะอยู่ดีนะคะ แต่ว่าวันแรกนะคะ วันแรกที่เอามาเนี่ย น้องเขาเหมือนจะละลาย <laughs> เนื่องจากว่าตู้แอร์ไม่มี chiller นะคะ ตู้แอร์จะเพียวๆแบบนี้เนาะ ไม่มี chiller นะคะ ซึ่งน้องเขาเป็นของนอกไง เขาก็อาจจะทนกับอากาศบ้านเราไม่ไหวหรือเปล่า คราวนี้ก็เลยพยายามกดอุณหภูมิให้ต่ำที่สุดนะคะ ก็คือเปิดแอร์ช่วยนะคะ ก็วันที่ 3 4 5 ก็คือวันนี้ก็คือดีขึ้นนะคะ เขาก็ไม่มีการละลายแล้ว เหมือนจะปรับตัวได้แล้วนะคะ ละลายไปบางส่วนนะ ก็มีความแหว่งๆอยู่บ้างนะคะ <laughs> ก็โอเค อ่ะน้องอยู่ด้วยกันก่อนนะลูกนะ อย่าเพิ่งไปไหน อย่าเพิ่งละลายนะคะ พยายามจะให้เย็นที่สุดเนาะ แต่ว่าถ้ามันไม่ได้จริงๆ แอร์ก็คงต้องซื้อ chiller ค่ะ แต่จริงๆ คือไม่อยากให้มันเกะกะพื้นที่บ้านไปมากกว่านี้เนาะ เพราะว่ามันเป็นความชอบของเราคนเดียวนะคะ <laughs> พ่อกับแม่เขาก็เฉย เขาไม่ได้แบบสนับสนุนนะทุกคน เข้าใจแอร์ใช่ไหม คือเหมือนกับว่ามันเป็นความชอบของเราคนเดียว แล้วเราก็แบบว่าพยายามจะเกะกะบ้านให้น้อยที่สุดนะคะ เราก็ไม่อยากจะโดนต่อต้านอะไรอย่างเงี้ย คือไม่อยากจะสร้างความ เกะกะให้ใครอะ เพราะว่าเราก็ชอบของเราอยู่คนเดียวนะคะ ก็ <laughs> ประมาณนี้นะคะ นี่ อันนี้ก็เป็นตู้ธรรมดาเลยค่ะ ตู้ที่เคยเอามาตั้งโชว์ แล้วก็ตอนนี้เอามา adapt เอาเป็นตู้ตั้งตู้ปลานะคะ น้องๆที่เพิ่มเข้ามานะคะ ก็ มีน้องสตาร์ด้วยนะ สตาร์ฮ่องกงนะคะ ก็บานดีนะคะ เหมือนกับเขาชอบแล้วแหละ เนาะ ก็ดูน่าจะดีอยู่นะคะ นี่ บลัสโตยังดูไม่ดีนะคะ บลัสโตดูไม่โอเคนะ แต่ว่าตอนนี้แอร์ก็สั่งพวกอาหารปะการังมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวมาบำรุงกันเนาะ เพราะเนี่ยไม่ได้บำรุงอะไรเกี่ยวกับปะการังเลยนะคะ <laughs> ให้แต่อาหารปลาอย่างเดียวเนาะ แล้วไฟก็เน่าๆใช่ไหมตอนแรก แต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็คือไฟอัปเกรดแล้วนะคะ แล้วก็สั่งอาหารปะการังมานะ เดี๋ยวมาดูกันว่าอาหารปะการังจะช่วยน้องๆได้ไหมนะคะ ขอให้น้องๆรอดปลอดภัยทีเถอะนะคะ แล้วก็ได้ปูเสฉวนมาด้วยนะคะ นี่ค่ะ น้องก็จะกินนะคะ กินทั้งวันเลย นี่ปูเสฉวนได้มา2ตัวนะคะ กินเก่งมาก แล้วตัวแฮมเมอร์แอร์สงสัยนิดนึงค่ะทุกคน เหมือนกับว่าเขาขยับได้หรือเปล่า เพราะว่าเหมือนกับองศาเขาเปลี่ยนไปอะ หรือว่าแอร์คิดมากไปเอง วอนผู้รู้ช่วยบอกแอร์หน่อยนะ แฮมเมอร์ขยับเองได้ด้วยหรอ หรือว่าปลาดาวขยับ <laughs> ส่วนน้องแอนนะคะ แอนเรนโบว์ก็ ปกตินะคะ ขยายใหญ่อลังเหมือนเดิมนะ ส่วนเจ้าตัวบนเนี่ยก็ที่ทุกคนบอกว่าฟอกหรือเปล่าก็ตามนี้เลยค่ะ พอเปิดไฟเขาก็จะหุบนะคะ แต่พอปิดไฟเขาก็จะบานออกมาค่ะ ไม่เข้าใจเหมือนกัน อีกตัวไม่ชอบไฟ แต่ว่าอีกตัวชอบไฟนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน การ์ตูนตัวเล็กก็ปกติค่ะ ปกติมากๆ นางฉลาดแข็งแรงมากๆ นี่นะคะ หอยนมสาวก็ทำงานดีมากค่ะ กินเก่งมาก ทำให้หินสะอาดแบบว่าสะอาดเลยอะ <laughs> ดูดแบบดูดจริงๆ จริงจังมาก ตะไคร่แหว่งไปเลยค่ะทุกคน พวกเห็ดพวกอะไรก็ไม่น่าจะตายนะคะ แต่ตอนนี้เลี้ยงไม่โตเพราะว่า <laughs> ไม่มีสารอาหารให้เขาเนาะ ก็อันเนี้ยเป็นอะไรที่เราจะต้องให้จริงๆแหละ อันนี้แอร์ก็พยายามเนาะจะเลี้ยงแบบคนที่ไม่ค่อยอยากจะลงทุนอะไรเนาะ แต่ว่าสุดท้ายก็ไม่ได้นะคะ ก็ต้องลงทุนแล้ว ไฟก็คือลงทุนไปแล้วนะคะ ก็โอเคอยู่เหมือนกัน <laughs> ก็แพงอยู่เหมือนกันนะคะ แต่ว่า อ่ะ ปั๊มคลื่นก็ลงทุนไปแล้วนะจ๊ะ ปั๊มคลื่นก็เปลี่ยนมาเป็น เจปาวนะคะ ตัวนี้ เป็น เจบาว SLW 10 นะคะ ก็ โอเคขึ้นแหละเนาะ มีความมีคลื่นแล้วก็เป่าพวกเศษอาหารอะไรได้ดีนะคะ ก็โอเคเลยเนาะ ตอนนี้ดูโดยรวมแล้วก็น่าจะเริ่มที่จะเข้าที่เข้าทางนะคะ แล้วก็ที่ยังขาดก็คือสารอาหารต่างๆนะ ที่จะเอามาเสิร์ฟให้กับน้องๆปะการังนะคะ รวมถึง chiller ด้วยที่ยังไม่มีนะคะ แอร์ก็พยายามจะดูแหละว่า เอ๊ะ มันเลี้ยงปลาทะเลมันไม่ต้องลงทุน chiller ได้ไหม เพราะว่า chiller มันแพงเหลือเกินนะคะ ก็เลยอยากจะลองดูก่อน ถ้ามันจำเป็นก็คงต้องจัดมาค่ะ <laughs> แต่ตอนนี้ขอทดลองดูก่อนเนาะว่าน้องๆจะไหวที่แค่ไหนนะคะ ส่วนตัว skimmer นะคะ ที่หลายคนบอกว่า เอ้ย ต้องเปลี่ยน skimmer อะไรเงี้ย อันนี้แอร์ก็ ขอทดลองใช้ดูก่อนนะคะ ว่ามันปกติไหมเนาะ เพราะว่าอันนี้ก็คือ มันมาคู่กับเจ้าตัว Ocean Free ตัวนี้เลยนะคะ เป็นเซตนาโนเนาะ มันก็เลยมาเล็กๆแบบนี้ ถ้าเกิดแอร์ไปซื้อ skimmer มาใหม่ แล้วแอร์ไม่รู้ว่าแอร์จะต้องวางตรงไหนนะคะ เนี่ย มันเป็นซอกเล็กๆตรงนี้เองอะค่ะ มันทำมาพอดีกันมากๆนะคะ ไม่รู้ว่าจะไปเอายี่ห้ออื่นมาแล้วมายัดได้ไหมเนาะ มันก็ตีฟองอยู่นะคะ แต่ฟองขึ้นน้อยมากอะเห็นของท่านอื่นนะ ฟองเยอะมากๆเลยนะคะ ก็เลยไม่เข้าใจว่ามันทำงานดีหรือเปล่าเนี่ย แล้วก็ อันนี้ อ้าว เดี๋ยวนะ อุ๊ย กล่อง อันนี้นะคะ แอร์ไม่แน่ใจว่าแอร์ต่อถูกหรือเปล่า <laughs> อันนี้คุณพ่อต่อให้นะคะ ก็เป็นแบบเนี้ยสาย skimmer แต่เห็นท่านอื่นอะที่ต่างชาติเขารีวิวเหมือนเขาแบบ สายออกซิเจนเขาแบบ เขาไม่ได้มาต่อแบบเนี้ย ก็เลยแอร์เลยงงๆว่าเอ๊ะต่อถูกหรือเปล่านะคะ ประมาณนี้ค่ะ งง <laughs> เป็นคนไม่มีความรู้ด้านแบบ ด้านอะไรแบบอย่างเงี้ย ใช่ นี่นะคะ น้องสตาร์ก็ดูโอเคเนาะ นี่ก็ เป็นการรีวิวอัปเดตล่าสุดของแอร์นะคะ ตู้นี้จริงๆไม่อยากลงทุนอะไรเยอะเลยตั้งแต่แรกที่ตั้งใจนะคะ <laughs> แต่ตอนนี้มันเริ่มไปละ <laughs> มันเริ่มเบรกไม่อยู่แล้วนะคะ นี่ อันนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดเนาะ เวอร์3นะคะ ก็ทุกคน น่าจะได้ประโยชน์เล็กน้อยจากอันนี้เนาะ เพราะว่าอันนี้แอร์ก็ นี่ น่าจะเป็นคนไทยคนแรกอะที่รีวิวอะเพราะว่าแอร์หาดูข้อมูลแทบจะไม่มีใครรีวิวไอ้เจ้าตัวนี้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวต่อไปเนาะถ้ามันดีไม่ดียังไงเดี๋ยวแอร์จะมาอัปเดตอีกทีหนึ่งนะคะว่าไฟตัวนี้สามารถที่จะช่วยให้น้องปะการังของแอร์เนี่ย ดูเจริญงอกงามได้จริงไหมนะคะ140 วัตต์ค่ะ เดี๋ยวมาลองกันดูเนาะ ขอบพระคุณนะคะทุกท่านที่ติดตามนะคะ แล้วก็สำหรับคำแนะนำที่เป็นประโยชน์มากๆเลยสำหรับตู้มือใหม่อย่างแอร์นะคะ ก็มีคำชี้แนะอะไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปของแอร์ได้เหมือนเดิมนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ